2นิสัยผู้หญิงที่ผู้ชายวิ่งหนี มันมีอยู่จริงไหมโค้ชเอ็มที่นิสัยบางอย่างทำให้ผู้ชายวิ่งหนี เป็นไปได้เหรอ ผมว่าแค่กลับกันนะครับ นิสัยของผู้ชายที่ทำให้คุณวิ่งหนีมีบ้างไหมครับ มีครับ เพราะฉะนั้นกลับมาคืนนะครับ ยังไงซะก็จะมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้คุณ ไม่อยากจีบคนนี้ ต่อให้สวยฉันก็ไม่จีบ หรือถ้าจีบก็ไม่จริงจังก็มีนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้2ข้อนี้แล้วก็จะทำให้มีแต่ความสุข มีแต่ความรักที่หวานชื่นอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่1ชอบสั่งนิสัยแบบนี้นะครับ ผู้ชายก็จะเป็นธรรมชาตินะที่เขาจะมีภาวะผู้นำ โอเค ผมเข้าใจว่ามีหลายๆคนเป็นผู้หญิงยุคใหม่เนาะแล้วเก่ง ผมชื่นชมนะครับ สิ่งที่คุณเก่ง เพื่อนผมบางคนเป็นผู้หญิงก็เก่งกว่าผม ซึ่งก็เป็นปกติผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ชื่นชมซะอีก แต่ความเก่งกับการพูดมันแยกออกจากกันครับ คุณเก่ง คุณดูเท่ดู smart ดูเป็นผู้หญิงที่แบบพรีเมียมทำได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นสิ่งดี แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ไปพูดกับผู้ชาย ไปพูดกับผู้คนอ่ะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะ กับผู้คน แล้วคุณใช้สิ่งนี้ก็คือคุณใช้การสั่ง ตัวอย่างเช่น หลายๆคนที่เห็นภาพกัน จริงๆผมเห็นตั้งแต่เด็กนะครับ บางครั้งนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่กับญาติพี่น้องนะครับ ที่เขาเป็นคู่กันอ่ะ สามีภรรยา สิ่งที่ผมเห็นก็คืออะไรรู้ไหม เขาทะเลาะกันบ่อยมาก ด้วยการสั่งครับ ผู้ชายขับรถอยู่ ผู้หญิงก็แบบทางซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ เอาก็บอกให้เลี้ยวซ้ายนี่ไง ทำไมไม่เลี้ยวซ้ายนี่ ถอยหลังก็บอกแล้วไง งูนี่นั่นเต็มไปหมด ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอหรือว่าเคยเห็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสั่งนะ ในข้อที่1 ไม่มีใครชื่นชม ไม่มีใครชื่นชอบหรอกครับ ถ้าเกิดคุณมีนิสัยอย่างนี้อยู่ ไม่ได้ผิดแต่เราปรับได้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ดี คุณก็ปรับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าฉันชอบสั่งคนมันคือสิ่งที่ดีแล้ว อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ และมาสู่ข้อที่2 ชวนทะเลาะบ่อยๆ คนเราเนี่ยเกิดมาอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกัน มาคบกันก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะครับ มีสิ่งที่คล้ายกันเยอะหน่อยก็โชคดีไป แต่ถ้าไม่เยอะคุณก็ต้องปรับจูนเยอะๆหน่อย เขาอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้ดั่งใจอย่างเราก็ได้ถูกไหม แต่คุณจะต้องชั่งน้ำหนักใจดีๆว่าทุกครั้งที่จะเกิดการทะเลาะ ถ้าเกิดฉันพูดสิ่งนี้ไป จะเกิดทะเลาะหรือเปล่าวะ ผู้ชายจะรู้สึกน้อยใจหรือเปล่าวะ หรือว่าฉันก็จะน้อยใจตัวฉันเองหรือเปล่าวะ ฉันก็น้อยใจผู้ชายหรือเปล่าวะ แล้วเกิดการทะเลาะอันเนี้ยผมคิดว่าคนที่มีคู่น่าจะพอคิดตรงนี้ออกเนาะ ถ้าเกิดฉันพูดไปเนี่ยทะเลาะแน่เลย ถ้าฉันพูดไปงอนแน่เลย คุณรู้ใช่ไหม แต่บางครั้งด้วยอารมณ์ใช่ไหม เราก็จะพูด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 ไป ทะเลาะก็ช่างเว้ยด้วยอารมณ์ แต่ผมอยากให้คุณปรับใหม่ครับ ถ้าเกิดคุณอยากให้มีความรักที่ประคองกันไปได้ราบรื่นตลอดรอดฝั่ง ลองปรับนิดนึงนะครับ ด้วยการไม่ชวนทะเลาะ ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องทะเลาะจริงจัง ก็มีเหตุผลนิดนึง การมีเหตุผลก็จะช่วยให้การทะเลาะมันดูดีขึ้น แต่จริงๆแล้วผมแนะนำว่าไม่ควรทะเลาะเลย ไม่ว่าคุณจะชนะหรือคุณจะแพ้ จำไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะ คุณอาจจะชนะด้วยเหตุผล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรอยร้าวครับ มันแก้ไม่ได้ แก้วที่มันร้าวแล้ว มันแก้ไม่ได้นะครับ มันต้องทำใหม่ มันต้องสร้างใหม่ หรือไปเอาแก้วอันใหม่มาเลย ดังนั้นนี่คือ2นิสัยที่ผู้หญิงทำและผู้ชายวิ่งหนีอย่างแน่นอนครับ